เปลี่ยน Text Layer เป็นภาพ Raster ใน ibisPaint X มาดูกันเลยครับ เราจะมาเปลี่ยนตัวอักษรหรือว่า Text Layer เป็นภาพ Raster ครับ ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติของ Text Layer ก่อนครับอันนี้เป็นข้อความนะครับ นี่ข้อความที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราก็เข้ามาดูที่ตัว Layer นะครับ นี่ปึ้งจะเห็นว่าข้อความนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของรูปตัว T นะครับใน Layer คือตัว text นะครับ คุณสมบัติของ text layer นี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้แปรงขีดเขียน หรือว่าใช้ยางลบลบหรือว่าย้าย layer นี้ครับ ย้ายตัวอักษรนี้ได้นะครับเราลองมาดูครับว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เราก็เข้ามาที่ตัวรูปการเคลื่อนย้ายนี่ครับ ฟังก์ชันการเคลื่อนย้ายกดไปปุ๊บไม่สามารถย้ายนะครับ เขาบอกว่าต้องแปลงภาพเป็นภาพ raster ก่อนนะครับ คือเป็นภาพปกตินะครับ จากข้อความแปลงเป็นภาพนะครับ อันนี้เรายังไม่แปลงครับ เรากดไม่ปุ๊บ ต่อไปเราลองมาใช้ฟังก์ชันแปลงกับตัว text layer นะครับ ก็จิ้มไปที่ฟังก์ชันหลักนะครับ เลือกที่แปลงสีนี่นะครับ จากนั้นก็จิ้มไปนะครับทางแอปก็จะระบุว่าเครื่องมือนี้เนี่ยไม่สามารถใช้กับ layer ข้อความได้นะครับ โปรดเลือก layer อื่นที่เป็น layer ปัจจุบันครับ คือแปลงสีเราไม่สามารถใช้กับข้อความที่เป็น text layer ได้นะครับลบก็ลบไม่ได้ครับเปลี่ยนโหมดมาที่ยางลบนะครับ ตรงนี้ปุ๊บเข้าสู่โหมดยางลบนะครับ แล้วก็จิ้มไปครับเครื่องมือนี้ไม่สามารถใช้กับ layer ข้อความได้นะครับ ก็จะระบุครับ เราต้องเปลี่ยนจาก layer ข้อความเป็น raster ก่อนนะครับ ข้อที่ควรรู้ถ้าเราเปลี่ยน layer ข้อความเป็นภาพ raster นะครับ เราไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขข้อความได้นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ layer ข้อความนะครับ ดูจากตัวอักษรตรงนี้แล้วก็มาดูที่ layer ข้อความตรงนี้ครับ ยังคงเป็นสัญลักษณ์ตัว T เราสามารถแก้ไขข้อความได้นะครับ ก็จิ้มไปที่ข้อความครับ ให้ขึ้นกรอบสีแดง เราจะแก้ไขข้อความเราก็จิ้มไปที่ตัวดินสอนี้นะครับปึ๊บเราก็สามารถกลับมาแก้ไขค่าต่างๆ ได้ครับของตัวอักษรนี่คือคุณสมบัติของ layer ข้อความนะครับกดติ๊กถูก ถ้าเราเปลี่ยนจาก layer ข้อความนี้นะครับ เป็นภาพ raster เราไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขข้อความนี้ได้อีกนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนจาก layer ข้อความเป็นภาพ raster เราก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะแปลงจากข้อความเป็นภาพนะครับ เมื่อเราแปลงข้อความเป็นภาพนะครับ ถ้าเราอยากจะกลับมาแก้ไข เราก็ต้องลบภาพนั้นแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปใหม่ครับ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อความก่อนที่จะเป็นภาพ raster ให้ดีนะครับ แต่เรามีวิธีสำรองถ้าใครไม่แน่ใจว่า ข้อความที่แปลงเป็นภาพ raster เนี่ยเราอยากจะกลับมาแก้ไขนะครับเราก็ สามารถทำได้โดยมี trick ตรงนี้ครับเราก็ทำการ Copy ข้อความก่อนนะครับก่อนที่จะเป็น layer นะครับเราก็ทำการคัดลอกมาที่ตรงนี้ครับโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ ปึ๊บกด คัดลอก layer นี้นะครับปึ้ง เราก็ได้ข้อความมาอีกหนึ่งข้อความนะครับจากนั้นเราก็ทำการ ปิดดวงตานี้ซะครับ กดปิดดวงตาปึ๊บก็จะไม่เห็น ตัว layer ข้อความครับก็จะเป็น layer สำรองเอาไว้สำหรับเรากลับมาแก้ไขนะครับอันนี้เป็น trick นะครับ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญสำหรับ EP นี้ครับคือการเปลี่ยน text layer เป็นภาพ raster นะครับแล้วก็จิ้มมาที่ตรงนี้ครับ ตัวลูกศรเคลื่อนย้ายปุ๊บ จะมีไอคอนเด้งขึ้นมาครับว่าแปลงภาพเป็น raster layer นี้ ต้องถูก raster ก่อน ที่คุณจะใช้เครื่องมือ ก็คือการเคลื่อนย้ายนะครับ คุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ครับแปลงภาพเป็น raster เราก็กดใช่นะครับ ปึ้ง แล้วเรากดติ๊กถูก เมื่อเราแปลงภาพเป็นภาพ raster นะครับจะสังเกตว่า สัญลักษณ์ของตัวอักษรนี้หายไปนะครับ ตอนนี้ text layer ได้กลายมาเป็นภาพ raster นะครับคือเหมือนภาพปกติทั่วไปนะครับ ส่วนข้อความ text layer ที่เห็นนี้เป็นตัว copy ที่เราทำการสำรองไว้นะครับไม่เกี่ยวกัน เมื่อเราเปลี่ยน text layer เป็นภาพ raster นะครับเราก็สามารถ ใช้ฟังก์ชันเคลื่อนย้ายนะครับย้ายได้นะครับเราก็จิ้มมาที่ตัวฟังก์ชันเคลื่อนย้ายตรงนี้ครับปึ๊บ เราสามารถเคลื่อนย้ายข้อความได้แล้วนะครับ นี่ ติ๊กถูกสามารถใช้ฟังก์ชัน แปลงพู่กันขีดเขียนได้ครับก็เข้ามาที่ตัว text นะครับปึ๊บเข้ามาที่ตัวฟังก์ชันแปลงสีนะครับ แล้วเราก็สามารถนี่ขีดเขียนได้แล้ว ถ้าเกิดเป็น layer ข้อความเราไม่สามารถที่จะขีดเขียนได้นะครับ เมื่อเราทำการขีดเขียนนะครับเราก็ทำการกดยกเลิกก่อนนะครับเพิ่มถอยไปก่อนต่อไปเรามาลองใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์ดูบ้างครับเราก็จิ้มมาที่ตัวฟังก์ชันหลักนะครับตัวแปลงนี้ครับเข้ามาที่ฟังก์ชันฟิลเตอร์นี่ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกรูปแบบครับเอาแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เรา เบลอสามารถทำได้ครับ มีฟังก์ชันฟิลเตอร์ หลายรูปแบบครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ว่าจะแปลงตัวข้อความนี้เป็นรูปแบบอย่างไรนะครับ นี่มีเงาด้วยครับปึ๊บ อย่างนี้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างครับ เมื่อเราแปลง layer ข้อความเป็นภาพ raster นะครับเราสามารถ ลบเคลื่อนย้ายขีดเขียนตัว layer ภาพนั้นได้นะครับและรวมถึงใช้ฟิลเตอร์ได้นะครับ และนี่คือการแปลง text layer เป็นภาพ raster นะครับ คือการแปลงข้อความตัวอักษรเป็นภาพปกตินะครับ เมื่อแปลงเป็นภาพแล้วเราก็สามารถลบขีดเขียนและใช้ฟิลเตอร์สำหรับภาพข้อความนั้นได้นะครับ คือไม่ใช่ข้อความแล้ว แต่แปลงเป็นภาพแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ